เปลี่ยนสีในภาพด้วย Hue Saturation บทเรียนนี้เป็นการศึกษาส่วนที่จำเป็นรวมไปถึงข้อจำกัดของเครื่องมือ Hue Saturation เพื่อเปลี่ยนสีในพื้นที่ที่กำหนดอย่างเป็นธรรมชาติ หลักการและเหตุผล เวิร์กช็อปของบทเรียนนี้คือการเปลี่ยนสีเสื้อในภาพถ่ายบุคคล เพื่อให้ดูสมจริงมากที่สุด เราต้องทำการคัดเลือกพื้นที่ของเสื้อให้ได้ทั้งหมด สิ่งนั้นหมายถึงสีที่มีขอบเขตช่วงหนึ่ง ถ้าหากคัดเลือกพื้นที่ดังกล่าวได้อย่างแม่นยำแล้วการเปลี่ยนสีจะทำได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ลำดับขั้นตอนการแก้ไขปัญหา วิธีเปลี่ยนสีเสื้อที่ยืดหยุ่นคงไม่พ้นการเรียกเครื่องมือขึ้นมาแบบเลเยอร์ปรับแต่ง การดำเนินการทั้งหมดจะถูกแยกออกจากกันอย่างสิ้นเชิงทำให้ภาพต้นฉบับไม่ถูกทำลาย ขั้นตอนที่ 1 หลังจากเปิดภาพต้นฉบับขึ้นมาให้เลือกใช้งานเครื่องมือ Hue Saturation ซึ่งเป็นตัวเลือกจากทางด้านล่างของแผงควบคุมเลเยอร์ เลเยอร์ปรับแต่งจะปรากฏขึ้นมาเหนือเลเยอร์ภาพต้นฉบับ พร้อมกับเปิดใช้งานแผงควบคุมคุณสมบัติ Hue Saturation ขั้นตอนที่ 2 คลิกที่สัญลักษณ์รูปมือในแผงควบคุม Hue Saturation 1 ครั้ง จากนั้นเลื่อนมาคลิกที่บริเวณใด ๆ ของเสื้อเพื่อระบุขอบเขตของสี พบว่าเป็นช่วงของสีเหลือง ให้ลองเลื่อนสเกล Hue ไปทางซ้ายสุดและขวาสุด หรือจะใช้คีย์ลัด Ctrl คลิกลากสำหรับ Windows หรือ Command คลิกลากสำหรับ Mac ขั้นตอนที่ 3 การเลื่อนไปยังช่วงสีต่างๆ นั้นดูเหมือนจะแสดงผลขอบเขตสมบูรณ์เป็นส่วนใหญ่ แต่มีบางสีที่แสดงขอบเขตได้ไม่ดีนัก เช่นเมื่อเลื่อนไปทางซ้ายสุด เสื้อจะเป็นสีน้ำเงินและสีเงาจะติดม่วง หรือเลื่อนไปทางขวาสุด เสื้อจะกลายเป็นสีน้ำเงิน และสีเงาจะเป็นสีเขียว ขั้นตอนที่ 4 วิธีการแก้ไขกรณีของการเลื่อนไปทางซ้ายแล้วติดม่วงนั้น ให้มาที่บริเวณบาร์ควบคุมช่วงสี โดยลากสเกลช่วงสีปิดทางด้านซ้ายให้มีพื้นที่มากขึ้น สิ่งนี้หมายความว่าช่วงของสีเหลืองที่โปรแกรมระบุเอาไว้ จะถูกขยายโซนในการเปลี่ยนสีนั่นเอง ข้อจำกัดของวิธีการเปลี่ยนสีด้วยแผงควบคุม Hue Saturation การเปลี่ยนสีด้วยเครื่องมือดังกล่าว จะพบปัญหาเมื่อต้องเปลี่ยนสีและมีพื้นที่ส่วนอื่นที่มีค่าเฉดสีใกล้เคียงกัน เช่นภาพบุคคลที่ใส่เสื้อสีส้ม ซึ่งสีส้มนั้นก็คล้ายกับสีของผิวหนังอยู่แล้วทำให้ไม่สามารถใช้วิธีการนี้ได้อย่างราบรื่น จะต้องมีเครื่องมือคัดเลือกพื้นที่แทรกเข้ามาระหว่างกระบวนการก่อนใช้เครื่องมือดังกล่าวทุกครั้ง